ร้านมาร์ยองจำหน่ายรถไฟฟ้า รุ่นอะไรบ้างคะ อันนี้เป็นคำถามจากทางบ้านนะครับ
บริษัทมาร์ยองจำกัดเป็นบริษัทที่จัดซื้อจัดหาและ supply สินค้าให้กับบริษัทห้างร้านและโรงงานอุตสาหกรรม และเป็นศูนย์รวมสรรพสินค้าครบครันเครื่องใช้ไฟฟ้าของใช้ในโรงงานสำนักงานเครื่องมือช่างอุปกรณ์ไฟฟ้าหลอดไฟสายไฟโคมไฟ
รถไฟฟ้าของมาร์ยองที่เพื่อนๆเห็นใน วี ที อาร์ เนี่ยนะครับ เป็นสไลด์ให้เห็นว่ามีจำหน่ายรุ่นอะไรบ้าง เพราะในเบื้องต้นนะครับ ร้านมาร์ยองเป็นร้านแรกๆนะครับ ในประเทศไทยนี้นะครับ ที่จำหน่ายรถจักรยานยนต์ไฟฟ้า จักรยานไฟฟ้านะครับ ถ้าเพื่อนๆทราบจะรู้ว่ามาร์ยองนั้นจำหน่ายเป็น เป็นร้านค้าแรกๆในประเทศไทยเลยครับ เรากล้าพูดได้ ก่อนหน้านั้นเราจำหน่ายเป็นร้อยรุ่นเลยครับ หลังจากนั้นเราก็เคาะ แล้วก็จัดการ รวบให้เหลือรถไฟฟ้าที่ดีที่สุดที่จะขายให้กับลูกค้า ว่ามีรุ่นอะไรบ้าง เดี๋ยวไปเริ่มต้นกันก่อน ทีนี้รถไฟฟ้าที่มีในร้านมาร์ยองนะครับ ส่วนใหญ่จะมีคุณสมบัติใกล้เคียงกัน มีความแตกต่างกันอยู่แค่ขนาดน้ำหนักและระยะวิ่งเท่านั้น ทีนี้คุณสมบัติสำคัญเนี่ยร้านมาร์ยองจะเอามาอธิบายให้ลูกค้าทราบนะครับ ว่ามีคุณสมบัติอะไรบ้าง และทำไมถึงเป็นเหตุผลที่ลูกค้าควรเลือกใช้รถจักรยานยนต์ไฟฟ้าจากร้านมาร์ยอง ข้อแรกนะครับ ร้านมาร์ยองจะใช้รถจะใช้แบตเตอรี่ที่มีประสิทธิภาพสูงนะครับ แบตเตอรี่ของมาร์ยองนะครับ มีตั้งแต่ สี่สิบแปด โวลต์ สิบสอง แอมป์ ไปจนถึง ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะครับ แบตเตอรี่เป็นของมาร์ยองจะเป็นแบตใหม่เท่านั้นนะครับ เป็นแบตที่มีความจุสูงและสามารถทำให้รถวิ่งได้ไกลต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง คุณสมบัติที่สองที่สำคัญเลยคือมอเตอร์มีกำลังขับสูงนะครับ ตัวมอเตอร์ของมาร์ยองนะครับ จะขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้ามีตั้งแต่ ห้าร้อย วัตต์ สี่ร้อยห้าสิบ ห้าสิบ วัตต์ ห้าร้อยห้าสิบ หกร้อยห้าสิบ นะครับ มอเตอร์ที่มาร์ยองเลือกใช้จะเป็นมอเตอร์ที่มีกำลังมากทำให้รถเคลื่อนที่ได้ง่ายที่สำคัญคือ ส่วนใหญ่ที่ลูกค้าซื้อรถมาจากที่อื่นจะตกม้าตาย ถ้าได้กำลังมอเตอร์ที่ไม่ดีคือไม่สามารถขึ้นทางลาดได้นะครับ ดังนั้นมาร์ยองให้ความสำคัญกับตัวมอเตอร์นี้นะครับ ตัวที่สามคือระบบเบรกครับ รถของมาร์ยองเนี่ยจะใช้ตัวดรัมเบรกที่ค่อนข้างมีประสิทธิภาพสูง และมีความปลอดภัยสูง ช่วยลดความเสี่ยงและลดระ